สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ รักต่างวัยรักข้ามโขงคลิปนี้นิดนึงนะครับ สำหรับหัวหน้าดาวเรือง ก็กลายเป็นขวัญใจสาวๆ หรือพ่อยกแม่ยกของบ้านหนองเดิ่นเมืองอัศพรนะครับเนาะ เพราะว่าได้ไปทำนาโชว์สเต็ปซอยสาวลาวนะครับ ผู้เฒ่าผู้โถน้องๆ เพิ่นเห็นฝีไม้ลายมือก็กลายเป็นที่รักของพี่น้องบ้านหนองเดิ่นที่หัวหน้าดาวเรืองไปทำนาซอยเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อวานโทรมาถามข่าวๆ หัวหน้าดาวเรืองทางเฟซบุ๊กผมหลายคนนะครับเนาะ เป็นจั่งใดอ้ายเพิ่นฮอดบ้านแล้วไป ผมก็บอกว่าฮอดแล้ว กำลังสิไปเฮ็ดพาสปอร์ต ขาไปเล่นไปเที่ยวเทื่อหน้า เพิ่นก็ฝากคิดฮอดคิดถึงเด้อนะครับนะ เพราะว่าเพิ่นขยันขันแข็งทำงานดีนะครับนะ ซอยเหลือคนอื่นมีน้ำใจ ฟังแม่ยกพ่อยกตั้งบ้านหนองเดิ่นกะเว้ามาแนวนี้นะครับนะ เพิ่นก็บอกว่าเสียดายหัวหน้าดาวเรืองบ่ได้อยู่หลายมื้อ บ่ได้ลงวัดทำบุญนำกัน มื้อนั้นพอดีนะครับนะ เพิ่นก็ลงบุญทำวัดทำวานะครับ ได้แค่ฝากเครื่องฝากของคือลำไยนะครับนะ แล้วก็ฝากความคิดฮอดคิดถึง ถ้าติดต่อหัวหน้าดาวเรืองได้ก็สิพูดคุย เพิ่นก็บอกแบบนี้นะครับนะ เป็นที่รักของทั้งแม่ยกพ่อยกทั้งพุ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าหัวหน้าดาวเรืองเพิ่นเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับนะ ขยันทำมาหากิน ไปโชว์สเต็ปแบบนี้จนพี่น้องทางฝั่งลาวพอใจนะครับเนาะ นี่แหละครับ การไปฮอดไปถึงไปโชว์สเต็ปก็มีคนฮักนะครับ อาจจะมีคนฮักคนซังนะครับ คนหมั่นไส้นะครับ อยากได้เมียลาวก็ต้องเข้าไปหาเมียใน สปป.ลาวแบบนี้แหละครับเนาะ อาจจะไปถูกต้องแล้ว หัวหน้าดาวเรืองเพิ่นก็โทรศัพท์มาบอกผมว่าพอใจผลงานครั้งนี้นะครับนะ ถึงที่บ่ได้ลักกลับมา แต่ว่าก็ได้ช่องทางติดต่อนะครับ หลายๆ ทางอาจจะเข้าไปใหม่งวดหน้านะครับเนาะ พอไปฮอดไปถึงแท้ๆ บ่เป็นตาย้านดอกเฮฟวี่ เพิ่นว่า ตอนแรกเฮาก็คิดย้านของหลอน ย้านนั่นย้านนี่ พอไปฮอดไปถึง ไปอยู่ 3-4 ทุ่มก็คือบ้านเฮาแหละเพิ่นว่า ต้อนรับดีมากเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เนี่ย แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นก็บ่มีพาสปอร์ต ก็เลยกลับไปเฮ็ดพาสปอร์ต เพิ่นก็บอกว่าเสียเงินครั้งนี้เกือบ 3,000 ก็คุ้มค่านะครับนะ ก็น่าจะคุ้มค่าอยู่ครับ เพราะว่ามีคนโทรมาถามข่าวๆ ก็ถือว่าเป็นดาวดัง เป็นพระเอกเอ็มวีของเมืองอัศพรบ้านหนองเดิ่นไปแล้วครับเนาะ นี่แหละครับ ความกล้าและความไปฮอดไปถึงมันสิเป็นแบบนี้ แต่ว่าหัวหน้าดาวเรืองเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน บ่ค่อยเว้านะครับนะ ก็เลยบ่ค่อยได้เฟซได้ไลน์ของผู้สาววัยรุ่นหรือผู้เฒ่าผู้โสปานใดนะครับ ได้มาก็ได้มาหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับ ถึงเวลามันหน่อยนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นหน้าฝนนะครับนะ เมื่อวานทั้งเอฟซี สปป.ลาวก็โทรมาบอกผมอยู่ เฮฟวี่อย่าเข้ามาช่วงนี้เด้อ ฝนตก ถนนหนทางบ่ดีนะครับนะ ฝนซาจั่งเข้ามานะครับ ผมก็คิดว่าจะไป โตไวๆ นี่แหละครับเนาะ แต่ว่าก็มีคนที่ผมรู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นที่ปรึกษาของนักการเมืองก็ไปกับตุ๊กๆ มื้อนี้แหละครับนะ ไปเบิ่งผลงานที่เพิ่นซ่อยเหลือน้องโดนัทนะครับ ในการสร้างห้องน้ำ ต่อเติมบ้าน ต่อเติมเฮือนนะครับ เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งผลงานมื้อนี้แหละครับนะ เพิ่นก็จะบินกลับด่วนนะครับ ไปแป๊บเดียวเพิ่นโทรมาบอกผมมื้อเช้านะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นคนดีนะครับ อัธยาศัยดี มีน้ำใจซ่อยเหลือคน โดยบ่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ พอเว้าถึงจุดนี้บางคนว่า เอ้ย แม่นบ่เฮฟวี่ ไปก็อยากได้เป็นพ่อฮัก พ่อฮักแล้วก็อยากมีแนวโน้มชู้สาวนะ ก็บ่แม่นครับนะ ผมรู้จักนิสัยผู้ใหญ่ท่านนี้ดีนะครับนะ เพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโมนะครับ อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับเนาะ นี่แหละครับ บางคนก็บอกว่าคือบ่ซ่อยเหลือคนไทยนำกัน ผมก็เว้าหลายๆ คลิปแล้ว หัวหน้าคนไทยมีศูนย์ดำรงธรรม มีกระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์ มีสวัสดิการหลายๆ อย่างนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งยูทูบเบอร์ไทยก็บ่มีไผไปถ่ายทำความยากจนชนบทของไทยเฮานะครับเนาะ บางครั้งมันอาจจะผิดกฎหมายบ้านเมืองเฮา คือว่าไปเปิดรับบริจาคไปนั่นไปนี่มันค่อนข้างยาก บ่คือทาง สปป.ลาวนะครับ ที่ทานที่กินจั่งใดก็บ่มีการตรวจสอบนะครับเนาะ นี่แหละครับ ปัญหามันเลยไปง่ายมาง่ายเนาะครับ เข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับนะ ดังนั้นก็คนไทยเฮา สิงห์เฒ่าไทยทั้งหลาย ที่อยากได้เมียลาว มีรสนิยมสาวลาว เคยแต่งงานกับสาวไทยมาแล้ว เคยใช้ชีวิตกับคนไทยเฮานำกันมาแล้ว ก็เลิกลากันไป ก็อยากได้เมียทางฝั่งลาวบ้างนะครับ ก็จะไปหาจั่งซี้แหละครับเนาะครับ บางคนบ่มักเมียลาว บ่ได้ไปหา ก็เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินครับ เบิ่งคลิป บางคนก็หาจนเบิดเงินเบิดทองนะครับ จนโดนหลอกโดนต้ม เบิดเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับนะ มื้อวานก็มีเอฟซีของผมโทรมาว่าได้ขอเฟซขอไลน์นำแม่น้องสอเสือนะครับ ก็บอกว่าต้องการค่าน้ำมันนะครับ ก็เลยบ่ได้ขอนะครับ เพราะว่าเปิดใจสาวหน้าใหม่นะครับเนาะ บางคนก็เปิดใจมาหลายรอบ สามสี่รอบนะครับนะ พอหนุ่มไทยปัดดาก หรือหนุ่มต่างประเทศปัดดาก ก็มาเปิดใจใหม่นะครับ อันนี้ก็จะโทษเขาบ่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องฮู้แล้วว่าเขามีความประสงค์เปิดใจเพื่อหยังนะครับ ถึงจะบอกว่ารับได้ 60 70 ก็รับได้ หมายความว่ารับคนซัพพอร์ตทางด้านการเงินนะครับนะ ช่วยเหลือสิ่งของ ช่วยเหลือครอบครัว บ่ได้รับ 60 70 หาเป็นแฟนนะครับนะ บ่มีผู้ใดเอาผู้เฒ่าเป็นแฟน เป็นสามีนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ สาว 19 20 ปี สูงวัยไทยอายุ 60 70 มันห่างกัน 40 กว่าปี มันบ่สามารถที่เป็นคู่ครองกันได้นะครับนะ เวลานอน เวลากิน เวลาเที่ยว มันก็จะขยะแขยง ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับนะ ถ้าเป็นกิ๊กชั่วคราว รักสนุกไม่ผูกพัน แอบกันก็น่าจะได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องนัดเจอกันอยู่มุกหรืออยู่สะหวันนะเขต เอาเงินนำหน้าอย่างนี้ได้นะครับเนาะ บัดผมเว้าถึงจุดนี้ เอ้ย เฮฟวี่ ไปดูถูกเขา ไปเอาเงินฟาดหัวเขา มันบ่แม่นครับ ผมถามไผปฏิเสธเงินครับ นะครับ บ่มีไผปฏิเสธเงินนะครับ ผมเว้าส่ำนี้ก็เข้าใจนะครับ เว้าไปหลายมันสิเป็นดราม่ากันนะครับนะ มีหนุ่มไทยวัยเกษียณหลายๆ คนนะ เอาเงินนำหน้านะครับนะ เพื่อหาความสุขใส่ตัวชั่วคราวแบบบ่มีพันธะกันหลายนะครับเนาะ นี่แหละครับ ต้องแบบนี้ครับ แต่ว่าบางคนอยากได้มาแต่งเป็นแฟน มาสร้างครอบครัวเนี่ย ผมถามว่าสร้างจั่งใดครับ อายุ 60 70 นี่ สิมาอยู่กินจั่งใดนะครับ เกิดว่าสเปิร์มหรือมันทำงาน มีลูกมีเต้าขึ้นมานะ เฮ็ดจั่งใดนะครับนะ ลูกเลี้ยงลูกน้อยไว้แข้วว่องนี่ ไว้ฟันร่วงนี่ มันก็บ่ไหวเด้ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องนึกถึงอนาคตนะครับ การจีบสาวลาวเนี่ย เฮามีความประสงค์ว่าสิเอามาเป็นเมีย หรือเอาเป็นกิ๊ก หรือเอาเป็นคู่ครองคู่ซ้อม หรือเอาชั่วคราว หรือเอาแบบมีพันธะ มันต้องเบิ่งนะครับ บ่แม่นเห็นเขาเปิดสาวสวยๆ งามๆ เขาไปขอเฟซขอไลน์ ซื้อเขามาล่ะ มาโทรคุย บางคนก็ขอให้ได้คุย ขอให้ได้เบิ่งหน้าเบิ่งตา ก็มีความสุข โอนกันก็บ่มีปัญหาครับเนาะ แต่ว่าเวลาเบิดเป็นหลักหมื่นหลักแสน อย่ามาบอกว่าเฮฟวี่เว้าใส่เขาแน่นะครับนะ เพราะว่าเขาฮู้กันเบิดแล้ว ผมบ่จำเป็นต้องไปเว้าว่า เออ ฉันจะโดนหลอกโดนต้มจั่งซั้นจั่งซี้นะครับนะ รู้กันเบิดแล้ว จนสาวลาวบางคนโทรมาด่าผมว่าเว้าเฮ็ดหยังนะครับนะ ผมก็เว้าเตือนสติฝั่งไทยเฮานะครับนะ มันโอนซ่อยเหลือได้ด้านมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับนะ ด้านอื่นบ่ได้นะครับเนาะ ผมก็เว้าหลายๆ คลิปแล้ว จั่งสาวลาวเปิดใจคนหนึ่งคลอดลูกได้ 2-3 มื้อนี่ ผมก็ได้ซ่อยเป็น 5,000 นะ เงินก็เงินผมนะครับ แล้วก็เงิน FC เป็นบางคนนะครับ คือผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับเนาะ ผมบอกถึงจุดนี้แม่นไผคนสงสัยอีกอะ ผมก็บ่กล้าบอกนะครับ มันเป็นการที่ว่ามันก็นี่แหละครับนะ บางคนก็ไปยังคุยกับเขาอยู่นะครับนะ นี่แหละครับ มันหลายอย่างนะครับ ผมได้ทักทายกับน้องเปิดใจสาวลาวหลายๆ คน เมื่อคืนผมก็ทักทายนะครับนะ เขาก็บอกว่าดำนาเสร็จเบิดแล้ว เขาอยากไปมาทำงานในเมืองไทย เพราะว่าบ้านเขามันบ่มีงานทำ บางคนบ่มีพาสปอร์ตนะครับนะ ถ้าเว้าถึงจุดนี้ หนุ่มไทยบางคนก็บ่กล้าทำพาสปอร์ตให้ ย้านเขาบิดเงิน ฝากไป 5-6 พัน ก็ย้านเขาไปใช้เล่นนะครับนะ สำหรับคู่ที่จีบกันอยู่ตอนนี้มันหลากหลายนะครับ บางคนก็อยากไปฮอดไปถึง ไปนัดสาวลาวเปิดใจอยู่เซเว่นเซโน ซื้อนั่นซื้อนี่ฝากกัน ได้ฮอดได้คุยจั่งซี้ก็มีความสุขนะครับ เมื่อวานก็มี FC ข้าราชการระดับสูงนะครับนะ ระดับผู้บริหาร สังกัดสำนักนายกมาหาผม ผมก็พากินพาเที่ยวกาฬสินธุ์มุกเลยแหละครับนะ เอาทุกอย่าง เมื่อวานมันฝนตก ก็เลยบ่สนุกปานใดนะครับ เพิ่นลงทุนขับรถมาจากกรุงเทพฯมาหาผมเลยนะครับเนาะ หยุดยาว 3 มื้อนะครับ เพิ่นก็กลับไปแต่มื้อวานนะครับเนาะ อันนี้ก็ความสุขบั้นปลายชีวิตแบบหนึ่งนะครับ มันก็ ต่างจิตต่างใจนะครับนะ เงินทองมันหาได้ ถ้ามันเบิดไปมื้อนี้ มื้ออื่นเฮาก็หามาใหม่นะครับนะ แต่ว่าเวลาและความสุข อายุขัย มันร่วงโรยชรา มันเอาคืนบ่ได้ มันซื้อบ่ได้นะครับ สุขภาพร่างกายเฮามีแต่สิเฒ่าไปหน้า หัวก็หงอก แข้วก็หล่อน บ่สามารถซื้อคืนมาได้นะครับนะ มันก็ต้องหาความสุขใส่ตัวแบบนี้นะครับเนาะ บ่ต้องหมกมุ่นมันที่มีกิเลสตัณหานะครับ แต่พระเจ้าอาวาสหรือระดับเทพก็ยังหาความสุขใส่ตัวจนผ้าเหลืองปลิวนะครับนะ มันก็แนวนี้นะครับนะ ดังนั้น หัวหน้าดาวเรืองเพิ่นก็ไปหาความสุขใส่ตัวนะ ก็มีดราม่านิดๆนะ เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาอีหยังล่ะครับนะ ผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่ ก็ทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ได้นะครับ ภายใต้กฎหมายของไทยเฮานะครับ มีความคิดเห็น มีเสรีภาพในการแสดงออกนะครับ แต่ว่าภายใต้อย่าละเมิดสิทธิ์กันและกันนะครับเนาะ มันก็อีกแบบหนึ่งนะครับนะ บางคนก็เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน บางคนก็เข้าไปหาไปฮอดไปถึงอีหลีนั่นล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว ช่วงนี้มันหน้าฝน บ่ต้องเข้าไปนะครับนะ แล้วก็ผมย้ำอีก ถ้าอยากได้เมียลาวต้องเข้าไปหาเมืองลาวนะครับ หรือไปนั่งอยู่หน้าด่านมุกหรือหน้าด่านช่องเม็กก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้คนลาวเขามาต่อบัตร หัวหน้าดาวเรืองก็บอก เจอแรงงานลาววัยทำงานเกือบเป็นร้อยแต่ละมื้อนะครับเนาะ นั่งคุยกันแลกเฟซแลกไลน์ได้นะครับ แม้แต่เขมรยังมาจ้ำบัตรทุก 2 เดือนอยู่ฝั่งลาวเลยครับ เพราะว่าทางไทยปิดด่านนะครับนะ ช่วงนี้ด่านทางฝั่งลาวครึกครื้นนะครับนะ บ่ว่าแรงงานเขมรพม่าที่ทำงานอยู่ฝั่งพี้มาต่อบัตรทุก 60 วันนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจนะครับนะ ผู้ใดอยากได้เมียลาวเฮาก็นี่แหละครับ ผมก็ส่งเสริมสนับสนุน ถ้าผู้ใดหลอกต้มกันก็วิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบ ดึงสติกันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ